ป้อมหน้า
Enemies ahead!
หลัง
ไม่เอาไม่เอาเคลียร์ข้างหน้าไปข้างหลังดีกว่า อันนี้ข้าง
น็อกน็อกหน้าป่านน็อก
ไหนวะป่านอยู่ไหน กำลังคับว่าให้
เพื่อนมันอยู่ในบ้านอย่า
อุ้ยสามตัว
ในบ้านขวา
ป่านไปด้วยกลัว
มา อยู่ในบ้าน นั่นนะ
มาฮันแน่อะไรล่ะเนี่ย จะน็อกแล้วเนี่ย <laughs> มาฮันแน่ใส่กู
เอามันดิสัน ฝั่งนู้น
เห็นปะเห็นปะ
เห็นข้างกำแพง วิ่งกลับว่ะ
บอดบอดบอด
ไม่บอดนะ
นู่นตัวหนึ่ง
คน
เจ็ด
บ้านขวามี ฟ้าเลียงบ้านขวา ฟ้าเลียง
ขวา
ขวาริมสุด
ขวาไหน
วิ่งออกนอก
Form up on me.
ใครอยากเป็นเศรษฐี
อยู่ขวาสันบ้านเนี้ย
Watch out!
นั่น
前方に敵がいるよ。
พี่แนนกู
บันไดบันไดบันไดด่วนด่วนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกำลังไป
บ้านหลัง
前方に敵がいるよ。
ไป
สวย
หมดครับ
เฮ้ยลูกของจริง
พี่เลือดยังเต็มอยู่รอก่อนนิดนึง
ครับขอบคุณมากเลย
ครับครับพี่
เฮ้ยข้างหลังว่ะข้างหลังว่ะ ข้างหลังมีประเด็นมาสัน
อ่ะมาช่วยแล้ว เฮ้ย
มียาป่ะมียาป่ะ
มีพี่แต่หนูไม่อยากให้อ่ะเพราะมันหนูมีแค่อันเดียว
ครับครับไม่เป็นไรครับโอเคเลย ได้ดีโอเคเลยได้เลย
<laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อ่ะพี่ให้ได้ละเพราะว่ามีครบละ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวพี่
โอเค เหมือนอยู่ฟ้าเรียง อย่างเงี้ย
ทำไมเขาเรียกฟ้าเรียงเหรอ ไม่มีใครตอบกูได้เลย
เป็นฝาเหลืองฮัลโหล อ้าวกูตกเฉย เอ้า
Enemies ahead!
ตายอะ ดักแก
ในโพชิงกินี่หมดยังเนี่ย
น่าจะหมดแล้ว
เฮ้ยเรียกไม่ได้
ว้าว เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
เฮ้ยกูเองกูเองกูเองอย่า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  โอ้โห
อ๋อ
นี่ไงข้างหลังข้างหน้านี้มาแล้วข้างหน้านี้มาแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาไหวเอาไหว
โอ้ ไอ้พวกลาดปอด โอ้โห
ใครแม่งมายิงเฉียวหัวกูเนี่ย
โอ้โห กระสุนก็ยิ่งมีไม่ครบ
พิมพ์โฟงนะ
อือหือ พี่มีกระสุนเขียวไหม หรือใครก็ได้
มี
I got supplies.
ยิง ไหน ไหนนะ มีรถมา
รถเพื่อน
ครับ
หมดแล้วนะหมดตัวนะ
แต่ยังไม่หมดใจใช่ไหมพี่
ยัง
ไม่
ฝั่งทิศ95ยิงผมมาเมื่อกี้ แม่งตอดมาเมื่อกี้
ฮะ เสียงมันเป็นไร มันใส่
เอ้าอะไรวะน่ะ
กระสุนไม่มี
โอ้
โอ้ยอย่า
กูละ
แล้ว
โอเคแล้ว ขึ้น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 มา
ขึ้นไม่ได้
ได้มาเร็ว
ไปไหนเนี่ยเฮ้ย เนี่ยเดี๋ยว
เมื่อกี้ฝั่งนี้มันยิงพี่มันนะ
前方に敵がいるよ。
บอดพี่
เฮ้ยมันไม่ยิงไกลขนาดนั้นมั้งบอทอะ พี่เก็บศพอยู่เมื่อกี้
บอด เฮ้ยมันบนหลังคามีอ๋อมีคน
บุ้มเดียวเลยหายหมดเลย
อืม มีคนยิง flare ครับ คอนเทนเนอร์ครับ ไหนคะ
Enemies ahead!
เดี๋ยว
ไหนวะ ไหนอะคน ก็เมื่อกี้มันขึ้นแถวเนี้ยเห็นไม่เห็นเหรอ305เมื่อกี้ ขึ้นเป็นไฟสีเหลืองๆ นอนไม่หลับ
วาร์ปเฉย
ใช่ นั่นไงเห็นปะ อยู่ตรงบ้านอะ
อืมบานบาน โอ้โห
อุ้ยหลายตี้หลายตี้
ร้องหลายตี้ใจ
ตื่นเต้นก่อน ดูดิรถต้องจอดไว้กี่อันอะ
โอ้เพียบเลย
โอ้มึงเอ้ย
อุ้ยเจ็บมาก
เจ็บมาก
หนีไปก่อนได้
ว่ามัน ขึ้นไปไหน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตาย
เปิดกูวะเนี่ย ตอนนี้
ชุบชุบอยู่ชุบอยู่ เลือดโลเลือดโล
เออ เลือดโลเลือดโลไม่หรอเลือดโลเฉย
ป่านเมื่อกี้ฟางช่วยชีวิตป่านไว้นะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เออ
รู้นะ รู้นะรู้นะ
ไม่มีตีน
อะไรวะน่ะ นี่มัน ไม่ใช่นะ จะมีใครเก็บฮัลโหล
กูไม่ได้เก็บ ทำไมมึงคิดว่ากูทำมัน เก็บไปทำไม
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่พี่นะ
เออมีอยู่คนเดียวนะแต่แล้ว
อืม อะไรเก็บมาจะใช้กับอะไรล่ะไม่มี AW ค่ะ
นั่น
อืม
ไปไปต่อ
เนี่ยพี่เล่นน้อยร้อยนัดให้
เปลี่ยนคันเถอะกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังฟาร์มไม่เสร็จฮัลโหล
โอ้โหยังจะฟาร์มอีกเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอของแต่งนี้ก่อน หายหมดแล้ว โอ้ อืมอย่าหลุดมือปล่อยนะ ไม่มี
กล้องไม่มีอีกแล้ว
สงสัยมันเอาไปแบบมันบั๊กมั้งมันบั๊กแล้วมันตก ไม่มีไม่มี
ตกอยู่ใต้กล่องเหรอ
เออตกอยู่ใต้กล่องหรือเปล่า
เอาละนี่ละเอาละ
เอาละ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
แล้วแต่ใครล่ะ
มึงจะเล่นอมง
เอาละ
ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นอมองอาร์หรือมึงจะเล่น PUBG เนี่ยฮะ
เออ สายสืบ
ใครหลอกใครวะเนี่ย
เออ
ไม่มีไม่มี
วัยรุ่นไหนไปไหนหมดวะวัยรุ่นอเมริกาโหล ห้อง
อุ้ยโอ้โห ถ้าเป็นชีวิตจริงพี่แนนหัวขาดแล้วเนี่ย
อ่า
นั่นเลยเด
เล่นท่ายาก
โอ้โหขับ
เล่นท่ายาก
โอ้ยสันทำไมมึงชอบเล่นอะไรแบบที่กูต่ออยากจะต่อเลยเนี่ย
ป่านเติมไปแล้วอะดิ
ป่าแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
พี่เติมคันนู้นไปแล้ว
ป่านเติมไปแล้ว
เอา ไม่มี
พี่ว่ามันอยู่โซนฝั่งนู้นกันหมดแล้ว16ตัวริมขอบสะพานหมดแล้ว เอาบักกี้ไปก่อน
เอาแล้วมัน
หาไม่เอาไปหาบ้านนะไปดูน้ำมัน
เอาแล้ว
<laughs>
อยากพูดอะไร
ยังมาชัก AW อีก
อะไรกูไม่ได้เอาไป
สวยปะเนี่ยบักอีก
สงสัยมึงตาฝาดด้วยแหละฮะ
พี่วิ่งไปดูบ้านโน้นไง
ล่องตาฝาดอีก
อ๋อเฮียติดอะไรเนี่ย
นั่นมัน
ไม่มีเลยบ้านนะ แต่เอารถกระบะเนี่ยบักกี้ตรงนั้นกันนะ
เจ็บปวด
ไม่มี
มีน้ำมันแล้วครับ มีหนึ่งถัง ไปพาไปเติมรถก่อน อยากไปด้วยกันจิตใจอุ่น
ไป
ไป อืม เอาจะไปเอา AW
มีลูกแต่ไม่มีปืนใช่
เปล่าหนูต้องการปืนแล้วก็ต้องการลูก
<laughs>
<laughs> โอ้ขับยังไงวะ เพิ่งเติมมาเมื่อกี้
นี่เดี๋ยวพี่เอา buggy ลากไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เอา
หารถ
buggy ไปลากก่อน
เอ้ยรถอยู่ซ้าย
Marked a location.
ไหน
รถอยู่ข้างบนนะรถอยู่ข้างบน
ไปไปพี่ตามไป
เฮ้ย airdrop airdrop
Watch out!
มาฟังขึ้นฟัง
ผมคิดว่า
ไหนไหนพี่อยู่ไหน
มีแต่เนี่ย รถติด คนเก็บไปแล้วนะ
มีคนเก็บไปแล้ว
เฮ้ยซ้าย รถ
Watch out! Enemies ahead!
โอ้โห ปาน
เฮ้ยมันมาหน้าเนินว่ะสัน
เฮ้ยพี่
น้ำมันหมดแล้ว
เอาแล้วไง เฮ้ยทำไมมันเพิ่งขึ้นนะ ทำไมมันเพิ่งขึ้นนะ โอ้ แล้ว ปิงสัตว์หน้าหาย
ตาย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 
มันปิงเว้ย
กระตกเหรอ
เมื่อกี้หนูไม่เห็นมันแบบเหมือนวาร์ปเข้า
นี่ไง
เออ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงลูกกระสุนเนี่ยฮัลโหล
เอ้ยจริงเหรอมันเด้งมาอยู่ในกระเป๋าฟังได้ไงอะ
อ๋อ โอ้ป่านว่าแล้ว
ตอนแรกไม่มีนะสงสัยมันปิงเว้ย
อ๋อมันปิงใช่ปะ
มันปิง
อ๋อโอเค
ปิงปิง
กระสุน มันปิงกระสุนปิงเข้ามาอยู่ในกระเป๋า
เออโอเค โอ้โห แย่เลย
เอ้า
สันฟังอยากได้รถคันเนี้ยเปิดรถคันนี้ให้หน่อยดิ เอาไม่เอาไม่เอา
I need a scope.
<laughs> อันนี้ไม่เอา เมื่อกี้อ่ะ
คันเมื่อกี้
เมื่อกี้อันนี้ไม่เอานะ เมื่อกี้อย่างหนูเปิด ลองเปิดไปนะเสียไปเยอะอยู่แต่ก็ไม่ได้อะไร เปิดแบบเงียบ
เออ
มันบัก
ๆปิงใช่ไหมพี่มันปิง
เมื่อกี้พี่ก็ไม่เห็นเนินนะ
เห็นไหม
มัน
บอกแล้ว อืม
นะโมสามก็
ชอบชอบขับกันจริงๆนะเลโซเนียมากันอีกแล้ว
เช็คดวงเช็คดวง
เฮ้ยนี่ไง รถมันเปลี่ยนรถไป
เฮ้ยรถอะไรอ่ะน่ารักจังเลย อ๋อรถ
รถไม้รถไม้
รถหมีกลายเป็นหี อยู่ในถีกลายเป็นหมี
ดรอปดรอป
น่าจะอยู่ airdrop มั้ง ไม่อยู่อะ
มีคน
เพิ่งลงด้วยนะหลบนี่
อืม ไม่เข้าวงอะครับ มันบอกให้ต้องเข้าวงอยู่ตรงเนี้ยครับ ก็บักกี้ฟางกับพี่แนนไง
drop เหรอ
ใช่ปะ
คันไหนคันนั้นพี่ไปจอดอยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋อ
พี่จอดตอนยิงตายเมื่อกี้
เออเนาะ
เออ
อุ้ยถ้างี้มันบักกี้ของคน
ไม่น่ารีบเข้าไปเมื่อกี้ถ้าไม่รีบเข้าไปไม่ตาย
ไม่
พี่กำลังดูอยู่เพราะว่ามีตัวซ้อนอยู่
พี่เมื่อกี้ หนูอ่ะมันวับ
ข้างหลังข้าง หลังสันปักกี้มา
Watch out!
ตรง mark เลย
เออมันขับมามันขับมา รถไม่ใช่ปักกี้มึงมันรถทั้งคัน
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
นะฮะ
น่าจอดแล้วจอดแล้ว
โอเมนปักกี้นะ อยู่หินอยู่หี อยู่ตรงหีเลย อ่านไงไม่ต้องรีบ ก็บอกว่า อยู่ตรงหี
Enemies ahead!
เออ
Enemies ahead!
หมดหมดหมด
มัน
ไม่เข้าใจว่ะ ไม่เข้าใจ
โอ้ยมี AW ด้วยแต่เหลือ5ตัวไม่น่าจะได้ใช้
ไม่นั้นไม่ต้องพูด
อะไรวะนี่
เครื่อง
เครื่องใช่
พี่ไม่ได้พูดเรื่องเองเว้ยของพี่มีศพพี่นี่มี AW
<laughs>
<laughs>
อย่าหลอนดิ เราไม่ว่าแดกดันกันอยู่แล้ว
ไม่ว่าแดกดัน เรื่องอะไรวะเนี่ย
บางครั้งความผิดคนเราก็เหมือนน้ำไหลผ่านนะ
อ้าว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 
โอ้โห เบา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  โอ้โหพองามแพบ
โอ้โห อย่าง
เอาเรื่อง
<laughs>
โอ้โหพ่อก็เนียนเหลือเกินนะ
โอ้ย เหลือหนึ่งตัวนะเนี่ยกินไก่อีกแล้วเหรอทำไมโหดจังเลยว่า
ไอ้นี่รถใครวะเนี่ย อ๋อ
<laughs>
หลอนหลอนเลยหลอน เอ๊ะ แล้วมีสีนี้ด้วยเหรอ
มี
โอ้โหเหลือตัวเดียวนอนแล้วเนี่ย
งงขนาดนี้
นี่
อ่ะใช้มั่งฮัลโหล มีใช้ก็จังใช้
อือฮึ
ตีดับชาร์จมาก
มันไม่โล่งเหมือนเดธแมทเลย
อยากเห็นนะครับอยากเห็นนะครับ
<laughs>
โอเคนะครับเจอ
เข้ามาในบ้านก่อน หน้าจอแม่งดับแสง โอ้กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปทำงานเลยเนี่ย
ลาแล้วตอนนี้ไม่ทันแล้วพี่
อืมไม่ต้องทำแล้วพี่ลาออกเลยพี่ เล่นเกม
เฮ้ย
ลาออกไม่ได้
ใจมันรัก มันรักใจมันรักพี่
อืม
ทำได้ ทุกอย่าง is possible อ้าวสันงงสันงงอังกฤษมาสันงง
<laughs> อะไรวะนะ อะไรวะยังงง
<laughs>
อะไรมางงงง
กูเหงาเว้ยอีห่าให้กูพูดอะไรไปก็ได้เถอะ <laughs>
จังหวะหาเนี่ย ต้องปรับหน่อย มัวแต่มองไกลแม่งจะไปเหยียบหัวมันอยู่แล้ว
อืม
อยู่ในเมืองทันหิน
น่าอยู่บนเนินหรือเปล่าเนินนู้นแล้ว
อืม
ได้ไปเช็คเลย ในมือถือเอดับ
มันต้องอยู่ตรงนั้นสิไม่มีตรงไหนเดียว อ้าว มันบอกว่ายิน AW 3ก็บอกก็ไม่กล้าวิ่งแล้ว
เจ้า AW ชาร์จหน้าเลยฮะ
สักพักอยู่ในวง เราตายวงแทน
<laughs>
<laughs>
โอ้จบแล้ว
Enemies ahead!
ใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
เอเด้จบแล้
<laughs>
ว
โอ้โห
จบแล้ ว
ไหนบอกว่า AW อะครับ
จบแล้วจบแล้ว
แม่ขอคิวไว้ก่อนเดี๋ยวเราไม่ได้คิว <laughs> ไม่ได้ยิงอะไรกับเขาเลยเนี่ย